สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ตามหาคนผมสีเขียวใส่ชุดสีเหลืองกัน เย่เย่ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะท่าน ท่านมีอะไรให้ดิฉันทำเหรอคะ ภารกิจของเจ้าวันนี้นั่นก็คือ ไปตามหามนุษย์ที่มีผมสีเขียว และใส่ชุดเดรสสีเหลือง จะมีหลายคนมากที่ผมสีเขียว แต่ฟังไว้เลยนะ คนที่ผมสีเขียวบางคนเนี่ยนะ ใส่วิก แต่คนที่ฉันให้ไปตามหาคนนั้นเขาไม่ใส่วิก และเขาอยู่สถานที่ที่หนึ่ง ฉันต้องการพบเขา ได้เลยค่ะ ไปหาได้ ค่ะ <sighs> ส่วนใหญ่นะ ก็จะมีคนย้อมสีผมหลายคนเลยแหละที่อยู่โรงเรียนนี้น่ะ เพราะว่าเขาอนุญาตอะเนาะ เฮ้ย คนนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ คนนี้ไม่ได้ใส่ชุดสีเหลืองนี่นา หรือว่าจะเป็นครูสอนอยู่ในโรงเรียนนะ ไหนขอเข้าไปดูหน่อยสิ ไม่มีใครเห็นฉันหรอก ว่าฉันน่ะเป็นนางฟ้าล่องหน มีแค่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะเห็นฉัน มีมั้งไหมเนี่ย หูห้องนี้ย้อมสีเขียวเต็มเลย แต่ก็เป็นนักเรียนใส่ชุดนักเรียนกันหมดด้วยอะ แล้วชุดสีเหลืองเนี่ย มันจะไม่มีคนซ้ำใช่ไหม แต่พระเจ้าก็บอกมาแบบนี้คงจะไม่มีหรอก ห้องนี้สีเขียวก็เยอะ หรือว่าจะเป็นคุณครูอยู่ที่ห้องพักครูกันนะ ไหนไปดูก่อนสิ อ่ะ นี่ห้องพยาบาล เอ๊ะ ห้องนี้มีไหมเนี่ย โห ไม่มีเลยเหรอ หายากแล้วสินะ เดี๋ยวลองขึ้นไปหาข้างบนดีกว่า เผื่อจะมี จะมีไหมเนี่ย ภารกิจวันนี้ก็ตามหายากจริงๆ เมืองของเรามันก็เล็กนิดเดียวเองอะ เฮ้ย ห้องนี้ล่ะมีไหม เอ๊ะ มีนี่นะ มีอยู่คนเดียว แต่ก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมอะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยอะที่จะเจอ อ่ะ คนนี้ก็มี มีอยู่คนเดียว ก็ใส่ชุดนักเรียน ก็ไม่ใช่หรอก เพราะว่าพระเจ้าให้ฉันมาหาคนที่ใส่ชุดเดรสสีเหลือง เอ๊ะ แล้วฉันจะหาได้ตรงไหนล่ะ ต้องลุ้นแล้วล่ะว่าวันนี้ฉันจะหาเจอไหม เอ๊ะ ห้องนี้มีโครงกระดูกด้วยนี่นา สงสัยจะเป็นผีแน่ๆเลยอะ น่ากลัวจัง แต่ก็ปล่อยมันเถอะ นางฟ้าอย่างเราไม่สามารถมีใครมาทำอะไรได้เด็ดขาด ไป เดี๋ยวไปดูชั้นบนสุดดีกว่า ว่าจะมีอะไรไหม ห้องเปียโน อ๋อ ห้องดนตรี ไม่มี ไหน ลองไปดูห้องนี้ซิก็ยังไม่มีนักเรียนมานี่นา เอ๊ะแล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เหรอ เอ้า ก็ ไม่เห็นมีสีเขียวเลยนี่นา สงสัยจะไม่ใช่ในโรงเรียนแล้วล่ะน่าจะเป็นนอกสถานที่โอ๊ยแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าที่ไหน เมืองของฉันมันก็กว้างใหญ่ แถมอีกอย่างนะ หายากจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่าไปดูที่อื่น หรือว่า จะอยู่ที่ร้านซูชิจะมีลูกค้าผมสีเขียวหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า ไม่มีเลยวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยเหรอเนี่ยลุง ช่างเถอะช่างเถอะ หรือว่าเขาจะอยู่ที่บ้านเอ๊ะนั่นไงมีผู้ชายผมเขียวเดี๋ยวนะแต่คนที่ใส่ชุดเดรสก็ต้องเป็นผู้หญิงสิ แล้วก็เดรสสีเหลืองด้วยล่ะ อ๋อมีคนใส่เดรสสีฟ้า หายากแล้วสิแล้วงานนี้ ไปหาต่อหาต่ออย่าเพิ่งยอมแพ้สิ ภารกิจนี้นะฉันจะได้รับรางวัลเยอะมากๆเลยล่ะ ขอหาก่อนเฮ้ยคนนี้ใส่ชุดเดรสสีเหลืองนี่คุณระวัง ดีนะเนี่ยไม่โดนรถชน ใส่เดรสสีเหลืองแต่ผมก็ไม่ใช่สีเขียวนี่ ต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยอ่ะ หรือว่า จะอยู่แถวแถวนู้นกันนะไหนไปดูซิตรงหมู่บ้านซากุระชิน่ะ อาจจะมีก็ได้ แต่แถวนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นี่ โรงแรมอะนะก็ ไม่ค่อยมีคนอยู่เหมือนกันน่ะหรือว่าเขาจะอยู่ในโรงแรมอ๋อแล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย โรงแรม คงไม่มีหรอกจะมีได้ยังไงกันล่ะ ถ้ามีพระเจ้าคงจะให้เราหาล่ะก็ต้องเรียกมาพบเลยสิทำไมเขาไม่เรียกมาพบเลยล่ะทำไมต้องให้ฉันไปหาหรือว่าเขาก็ไม่รู้ว่านางอยู่ที่ไหน ฉันต้องตามหานางให้เจอแล้วล่ะท่านนี้ ถ้าไปหาที่นู่นที่นี่ก็ไม่เจอฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ภารกิจนี้นี่สำคัญที่สุดเลยนะผู้หญิงคนนั้นน่ะมีบุญเยอะมากต้องมาเป็นนางฟ้ากับฉัน ฉันต้องหาให้เจอแล้วล่ะ ตายละหาไม่เจอสักทีหรือว่าจะอยู่ที่ร้านดอกไม้กันนะ ไหนดูสิ อ่ะนี่มีแต่ผมชมพูแถมไม่ได้ใส่ชุดเดรสด้วยหรือว่าจะอยู่ที่ร้านขายเค้กอะไปแอบดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย เดรสเขียวซะงั้นแทนที่จะเป็นผมเขียวแล้วก็เดรสเหลืองกลายมาเป็นผมเหลืองแล้วเดรสเขียวอีก เอาไงล่ะยากเข้าไปใหญ่แล้ว หรือว่ามีคนเดียวจริงๆนะที่ใส่ชุดแบบนั้น ฉันต้องตามหาให้เจอแล้วสินะ คู่รักนี่ใหม่แล้วเหรอเมื่อกี้ก็เจออยู่ที่คาเฟ่ คุณลุงคนนี้ก็ไม่ใช่หรอก คุณป้าคนนั้นก็ไม่ใช่ ฉันต้องการผู้หญิงคนนั้นอย่างด่วนเลย เขาอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยฉันต้องการพบเขานะ หรือว่า จะอยู่ในอุโมงค์แต่ต้องวนไปดูหน่อยแล้วกัน เผื่อจะอยู่จริงๆ เอ๊ะแต่อุโมงค์นี้มันก็มืดมากเลยนะใครกันที่เขาจะมายืนอยู่เป็นไปได้ยากมากเลยล่ะ แล้วก็ช่างมันเถอะนะหาไปก่อนหาไปก่อน จะเจอไหมเนี่ย ขอให้เจอละสาธุที่ไหนก็ได้เจอเถอะ แล้วดูสิอุโมงค์มีตั้งหลายทางมีทางปิดไปทางหนึ่ง แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย ฉันต้องตามให้เจอแล้วล่ะ ภายในวันนี้ซะด้วยสิเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกวันเนี่ยฉันหามาไม่เจอเลยแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันต้องหาแล้วอะฉันต้องหาให้เจอฉันต้องไปให้ทั่วเมือง ถ้าฉันไม่เจอนี่ ฉันน่ะอาจจะไม่ได้รับรางวัลนั้นแต่ฉันก็ไม่ได้หวังรางวัลนี่ฉันอยากให้เขามาเป็นนางฟ้า ฉันต้องตามหาเขาแล้วล่ะ คนนี้นะบุญเยอะที่สุดในเมืองซากุระเลยล่ะ ไหนไหนตามหาสิ หา ก็ไม่เจออยู่ดีอ่ะ จะสิ้นสุดทางเข้าอุโมงค์แล้วนะเนี่ยยังไม่เจอเลย แต่ก็อย่าเพิ่งถอยสิ ต้องสู้ไปก่อน จะมีไหมเนี่ยฉันว่าไม่น่าจะมีแล้วล่ะ ดูสิ แล้วอุโมงค์นี่มาทางเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย ฉันนี่เป็นนางฟ้ายังกลัวเลยว่าคนปกติจะไม่กลัวเหรอเวลาผ่านอุโมงค์นี้อ่ะ เอ๊ะหรือว่าเขาอยู่ในรถนะจ้องมองดีกว่าอ้าวก็ไม่ใช่ทั้งสองคันเลยอ่ะโอ้ย เดี๋ยวไปดูที่ทะเลก่อนดีกว่าแต่ที่ทะเลเดี๋ยวนี้โควิดก็ไม่มีใครที่จะไปหรอก บางทีก็มีคนไปนะแต่น้อยอ่ะทะเลของซากุระมันเล็กด้วย นี่ฉันเหนื่อยมากแล้วนะเนี่ยยังไม่เจอเลยอ่ะ เนี่ยทะเลก็ยังไม่มีคนมาเลยหรือว่าเขาจะมาตอนกลางคืนกัน ช่างเถอะนะ ฉันมาตรงทะเลอีกฝั่งแล้วก็ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ ไหนลองดูที่ฟาร์มสิที่ฟาร์มเจ้าของไม่อยู่นี่นาเขาไปต่างจังหวัด เอาสิหายากเข้าไปใหญ่เอ๊ะหรือว่าจะอยู่ที่บ้านหัวใจกันนะที่สุดท้ายแล้วล่ะ เหนื่อยมากแล้วเนี่ยตอนนี้ เอ๊ะเฮ้ยคนนี้ด้วยจริงๆด้วยนี่เธอ อ้าวนี่ เธอเป็นนางฟ้าใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ เธอไปเป็นนางฟ้ากับฉันนะ ในเมื่อเธอไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เธอมีบุญเยอะที่สุดในจังหวัดเลย จริงเหรอ ใช่ พระเจ้าให้ฉันมาตามหาตัวเธอเพื่อจะไปเป็นนางฟ้า แล้วพระเจ้าก็อยากจะคุยกับเธอด้วย เธอมีบุญเยอะกว่าฉันอีกนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเธอต้องไปเป็นนางฟ้ากับฉันแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวฉันไปพาไปหาพระเจ้านะ โอเค โอเค ในที่สุดฉันก็เจอสักทีเหนื่อยมากเลยอะ่ะ นี่ขนาดมีปีกยังเหนื่อยขนาดนี้ ถ้าขับรถวนหาทั่วเมืองแบบนี้เนี่ย ฉันจะไปเจอไหมล่ะ โอ้ ดีนะเนี่ย ฉันมีปีก แล้วก็เหนื่อยแล้วอะ่ะ ไปไปไปกลับดีกว่า นั่นไงสวรรค์อยู่ตรงนั้นเธอเห็นหรือเปล่าล่ะ จะมีแค่นางฟ้าหรือคนที่ทำบุญไว้เยอะเท่านั้นแหละที่จะเห็น นี่ไง เจอแล้วค่ะ โอเค โอมจงกลายเป็นนางฟ้า เพียง ว้าว ฉันเป็นนางฟ้าแล้วเหรอ ใช่ ในตอนนี้เนี่ยเธอก็เป็นนางฟ้าแล้วนะ ฉันมีกฎแล้วนะ กฎนั่นก็คือ เธอห้ามให้ใครเข้ามาบนสวรรค์เด็ดขาด และ2ต้องดูแลสวรรค์ให้ดี และ3ถ้าหากว่ามีภารกิจ เธอต้องทำและหาของตามที่ฉันสั่ง ห้ามเกิน1วันเด็ดขาด อ่ะ และเธอพิงกี้ เธอมารับรางวัลได้เลยในเมื่อเธอหาเจอแล้ว ขอบคุณค่ะ ดีใจจัง ฉันมีเพื่อนเป็นนางฟ้าแล้ว สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์ก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว